เลยครับไปเลย โอ้ยสวบเข้าให้นานแล้วครับ มีไหมมีไหม
มาดิครับมาดิครับ
โอ้ ยมีสิครับ มีสิครับโอ้โหบอกแล้วป่ามันหลบอยู่ตรงนี้
โอ้โห
เอาดึงไม่ขึ้นอีก
ประธานดูเหลือง
หนักจัด เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห อะไรเนี้ยบอกแล้ว เหมือน เหมือนรู้เหมือนเขารู้โอ้โห เอา
ดูนะครับหนึ่งดอกนะครับผมโอ้ย
โอ้โห
สวัสดีครับพี่ๆ สนใจสั่งซื้อแหได้ที่เพจต้นคนหว่านแหผู้ติดตาม หนึ่งแสนคนขึ้นไป รับชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อบ้านหว่านแหนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มากับประธานนะครับผมเดี๋ยววันนี้ เราจะมาหว่านแหกลางคืนดูครับคืนหนาวๆแบบนี้เราจะได้ปลากี่ตัวครับทุกคน สำหรับแหที่ผมใช้วันนี้แปดศอกห้าเซนนะครับแหต้นคนหว่านแหนะครับ ไปลุ้นกันครับผม
ลุย ดอกนี้ว่าไง
ถ่ายปะเนี่ย
มีไหม มีอยู่
คืนนี้ไม่เหงาครับบอกเลยเนี่ยอย่าให้ลงมือเองบอกเลยไปครับผม หวานเจี๊ยบ
สวัสดี สี่สิบเก้า ผู้ชมด้วยครับ
ดอกที่สอง ปวดปลาก็เหนื่อยอยู่นะ พอหมอคางดำมาเริ่มมาอีกแล้วนะ
ไหน
เนี่ย ดูดิมันไซส์ขนาดนี้แล้วอะ
อืม
ต่อไปก็ เตรียมตัว เตรียมเตรียมตัวไม่มี ไม่มีปลานิลกินแล้วปีหน้า
หมานบ่อ้าย
โอ้
สุรชัยงัดโคกกวด
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
นี่หวานไปสองดอกเนี่ยไม่หมานที่ไหนล่ะ
หมานพี่หมานพี่ ดอกสองก็เต็มคู่แล้วพี่
อ่า หมานครับผม ดอกสองก็เต็มคู่แล้ว ต้องเทแล้วดอกเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะ ปลานิลกับปลาหมอคางดำครับพี่
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นปลานิล
ยังไม่มียังไม่มีไฟอย่างอื่นเลยนะ
ปลาหมอคางดำเริ่มน้อยตัวแล้ว
เริ่มเริ่มเยอะแล้ว ไงมาดูเนี่ย
นี่สองสองทีนะพี่
ดอกแรกก็ได้เทแล้วอะ แหโซ่แดงของเราของแท้ครับผมของดีต้องแหต้นคนหว่านแหครับ
ว่าไงฝั่งนี้ มีไหม
อ๋อ
โอ้พอ
ไม่มีว่ะ
ไหนดูดิ
อุ้ยมีว่ะ
เฮ้ยมีตัวใหญ่สองตัว
อุ้ย มันวิ่งว่ะ
อ้าว
ปลาอะไรเนี่ย
โอ้โหใหญ่เลยอะ
ปลา
โอ้มีแต้มมีแต้ม
โอ
ปลาตะเพียนเห้รอ
เหมือนเหมือนเหมือนปลามันน็อกนะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
<laughs>
มีว่าประธาน
ปลาน็อกหรือเปล่าปลาน็อกหรือเปล่า
ไหนดูดิ
ทำไมไม่ดิ้นเลยวะ
ปลาน็อกเลยดิ
เมื่อกี้มันปลาตะเพียนหรือปลาอะไร
วันนี้นะนี่
อ๋อวันนี้ตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้
ไม่ดิ้นเลยอะ
ได้อยู่ได้อยู่
โหสามแต้มครับสามแต้ม
ไม่ดิ้นเลยอะ
ได้แต้มใหญ่อยู่
อันนี้อะไร
ตัวนี้ มัน
เทียนนะ ใครมาจุดเทียนแถวนี้วะเนี่ยประธานจุดลาดใครวะเนี่ย
หมานบ่ครับ
ไม่หมานก็ดูเอาอะครับ
หมานครับหมานครับ ได้สามแต้มอยู่ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่ครับผม เดี๋ยวย้ายไปหมายหน้า นี่อุ๊ย ใหญ่ว่ะ นี่นะครับ โอ้โห เอาเรื่องอยู่
มาดอกนี
รวบ เอาให้
้
โดดไหมน้ำ
สวัสดีร้อยเก้าสิบห้าผู้ชมด้วยครับ
น้ำมันลง
โอ้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ
น้ำมันดูดำๆนะ
น้ำลงน้ำลงเยอะ หวานไปขี้โคลนลอยขึ้นเลย
นี่ ทำไมนิ่งๆจังล่ะ
เอามีตัวอยู่
พอมีตัวอยู่
เอามีตัวอยู่ครับ
มีอะไรแล้ว ตะเพียนด้วยเหรอ
ไม่นิ่งนะครับ
มีตะเพียนด้วย
โอ้ดอกนี้ ดอกนี้ตะเพียนว่ะ
อืมมีดอกนี้ตะเพียนหลายตัวอยู่
สวยสวย
ตะเพียนครับตะเพียนสามนินสามโอ้ตะเพียนสี่
ตะเพียน
โอ้โห
โอ้ มาแล้วครับ
ของแท้เนี่ยของแท้เขาหวานกันเนี่ยพ่อเห็นไหมเนี่ย
คลองบางปลาครับคลองบางปลา
เออ
นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาขยงยังมีปลาขยงอ่ะยุคนี้ยังมีปลาขยงอีกเหรอ
ขยงขยง โอ้ขยงนี่แพงครับ ขยงนี่โลละสองร้อยกว่า
เดี๋ยวนี้หาไม่ค่อยได้เลยนะปลาขยงเนี่ย
ใช่ แต่มีหมายอยู่แต่อยู่ใกล้วัด
ในคลองอันนี้เนี่ย
หมายใกล้วัด
ขยงเลย
สวัสดีสองร้อยสิบเก้าผู้ชมด้วยนะครับ
โอ้โหสองร้อยเลยเหรอโอ้โห
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับถ้ามีแบบให้กดอ่ะ กดอย่างอื่นเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุตกรกดเอง
หัก หักหักเงี้ยงเลย
ไม่ได้นะครับ
โอ้ถ้ามีเยอะๆก็ดีนะปลาแยงเนี่ย
โอ้
แกงเลย
โลละสองร้อยกว่านะสองร้อยยี่ตลาด
แกงอร่อยมาก
อืม
นัดน่ะ
แกงอร่อยมากเลยปลาขยงเนี่ย
โอ้
แต่อย่าให้ตำเชียวนะ
อืม
เมื่อกี้ก็เสียบไปนิดนึงอะ เสียบไปนิดเดียวยังปวดเลย เนี่ยปวดง่ายนะครับแผลเรานะผม
นี่ปลาตะเพียนวันนั้นเอาไปทำนั้นกินไอ แกงสับนก
เป็นยังไงประธานอธิบายดิ
อ่าแกงสับนก
อธิบายให้คนดูฟังดิ
ภาษาพิจิตรเขาก็คือ เอาปลาไปสับแล้วก็แกงนี่แหละ
แล้วมันแล้วทำไมถึงเรียกสับนก
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเกิดมาเขาก็เรียกสับนกเขาเรียกแกงสับนก
แล้วทำแล้วทำไมไม่เรียกสับปลา ประธานเอาหันหันกล้องขึ้นหน่อย
<laughs> นี่
เดี๋ยวเรามีสูตรเด็ดนะปลาตะเพียน ผัดกะเพราปลาตะเพียน
โอ้โหผัดกะเพราปลาตะเพียน
เออ
เอาไปสับสับก้างให้ละเอียด
ก็มา เออ
แล้วก็แกง
ใช่ ใช่
วันนั้นมาหกศอกสี่เซนดึงแทบไม่ขึ้น
มีไหม มี
โอ้ยครับ โอ้โห
ปลาอะไรนะเพียนนะ
อันนี้นี่
อ๋อปลานิลเหรอ
เดี๋ยวรอรอดูริมฝั่งนั่นนะริมฝั่งเยอะ อะไรเนี่ยเชือกอะไรเนี่ย แอบไปซื้อน้ำปลาร้า
<laughs> หวานจนคอแห้งแล้วครับ เนี่ย โอ้ ได้ปลาเยอะก็ว้าวุ่นนะครับ ตอนอยากหวานก็อยากหวาน ได้ปลาก็ดีใจ พอได้ไปก็ว้าวุ่น
ว้าวุ่น
เหมือนเดิม อืม
วันนี้เอาไปฝากแม่
อ่า
เนี่ยไปฝากแม่ครับเพราะบ้าน้เยอะแล้วไม่มีที่ใส่แล้ว
โอ อะ
ไปให้แม่บ้าง
ที่บ้านเต็มตู้เย็นแล้วครับตอนนี้เต้ยพ่อบ้านเขาบอกว่าเต็มแล้ว
เต็มแล้วครับไม่มีที่ใส่แล้ว
วันนี้จะเอาไปฝากแม่ครับวันนี้
เพราะว่าแม่บอกว่าปลาหมดแล้วครับบอกว่ากินอร่อยมาก
อืม อืม โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวย
โดน
ผ่าหลังผ่าหลังเลยครับ
ผมถ่ายใกล้ๆเลยเพราะ
อือหือ
เฟรมมันเฟรมมันห่างมันเป็นเลนส์วาย
อืม
ดูดิ
โอ้โห
อุ้ย ดู
แต่ละไซส์
สวยอะ เมื่อกี้หวานไม่แตกนะเมื่อ้กี้
ได หวานไม่แตกหวานเอาฝูงมันไงฝูงมันอยู่ตรงนั้น
อืม ได้ไหม
อ่า
โอ้โหสุดยอดครับผมสต็อปไว้ก่อน
ยอดอยู่แล้ว เอาเลยครับไป ไปกันเลย
เนี่ย
สวบโอ้โห เต็มวังครับเดี๋ยวมารอชมดู มีตัวเปล่า แต่วันนี้น้ำมันตื้นมากครับน้ำมันลงครับ
ครับผม
ปกติไม่เคยพลาดหรอกไม้แบบนี้
น้ำมันขุ่นด้วย
เอ้า มีไหมโอ้โหมีโดดมีโดดด้วย
หนึ่งตัวครับ
อุ้ย มีครับมีแต้มมีแต้ม มาแล้วเป็นยวงเลยครับเป็นยวงเลย
นี่
ทั้งปลาทั้งผักตบโอ้โห
โอ้อันนี้แมงกะพรุนนกว่ะ
เออวันนี้
นกตาย
เอ้ามีนกมีนกด้วยนก
ตายแล้ว
โอ้ย นกก็น็อกน้ำโอ้โห
นก
อะไรเนี่ย
นกน็อกน้ำตายว่ะ
โอ้โห
ประธาน จะให้พ่อถือกล้องก็ได้
สวยๆครับสวยๆ เออแต้มสวย
โอ้โหแล้วไปทอดทำไมในผักตบ
เออ
ปลามันอยู่ข้างผักตบไง
นกโยนทิ้งเลย
อืมอืม เออปลาก็นิ่งๆมานะครับวันนี้ ไม่ดิ้นไม่โดดเลยปกตินี่
เดี๋ยวก็มา
ว่านลงไปโดดส่วนแห่เลย ตุ้มตามตุ้มตามเลย
ถ้าโดนฝูงมันจะเป็นไงนะพ่อ
โอ้โดนฝูงนี่ <laughs> ว้าวุ่น ดึงแทบไม่ขึ้น วันนี้น้ำลงครับวันน้ำลงวันนี้ อ่ะ ชมปลากันครับ โอ้ อ่ะเราทำความสะอาดให้เขาหน่อย
เก็บทำความสะอาด
เออสองสามแต้ม อ่ะ อืม เอา
ถ้าหมดช็อตแล้วก็กด stop นะพ่อ
ได้มาอีกแล้วครับ ได้มาอีกแล้ว เอาละ นี่แหละไม้ไม้ข้างบ้านเขา ปลามันน่าจะหลบอยู่แถวนี้แหละ อ่ะ ไปกันเลยครับ ไปเลย โอ้ยสวบเข้าให้นานแล้วครับ
หวานไกล
เฮ้ย
มองเห็นด้วย
เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกัน
เดี๋ยวรู้
มันสาวขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะ มีไหมมีไหม
มาดิครับมาดิครับ
โอ้ ยมีสิครับ มีสิครับ โอ้โหบอกแล้วป่ามันหลบอยู่ตรงนี้
เอาเรื่องกันนะครับ โอ้โห
เอาดึงไม่ขึ้นอีก
ประธานรู้เหลือง
หนักจัด เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห อะไรเนี่ยบอกแล้ว เหมือน เหมือนรู้ เหมือนเขารู้ โอ้โห เอา
ดูนะครับหนึ่งดอกนะครับผมโอ้โห
โอ้โห
แปดศอกห้าเซนนะครับผม
เอาเอาชมครับชม
โอ้โห
แห่เขาดีจริงๆครับ แห่ต้นคนหว่านแห
สุดยันจอมนะครับผม ไป
ยันจอมเลยครับ
พอได้ปลาเข้ามาพูดอีกแล้วนี่
ไป เก็บ เก็บอีกแล้ว โอ้ดีนะ เมื่อกี้นี้ว่าจะเปลี่ยนใจไปแล้ว
เครียดแล้วเนี่ย
พ่อบ้านเขาบอกว่า เอาอีกช็อตหนึ่ง
โอ้
โอ้
มา
ช็อต
โห
พ่อมาถ่ายใกล้ๆเลย
สุดๆครับสุดๆ
เอ เลนวายมันไกล
โอ้
ดูดูกล้องเป็นหลักอ่ะ
ดูดูดู ดูครับอันนี้ไม่ได้โม้
ดูช็อตนี้
โอ้โห
นี่หวาวุ่นแล้ว อีกกี่สะพานดีแบบนี้ โอ
สะพานเดียวก็พอ้แล้วทางเงี้ย
ย อ่า ก็ต้อง ถามคน ทำปลาด้วยนะ ว่าจะเอาเยอะขนาดไหน
ไม่เป็นไรเขาเอาใส่ตู้ไว้เอา
เออ
จะทำไหวป่ะคืนเนี้ย
ใส่ตู้ไว้ทำ
เออทำไหววะเนี่ย
ทำไม่หมดหรอกใส่ตู้ไว้ทำ
ห้ามดึกเนี่ยดึกอะหวาวุ่นอีก ปลาจะเน่าเอา
มาประธานช่วยหน่อยดิ
เอา
โอ้ หวาวุ่น
ล้างเลยหวาวุ่นอีกแล้ว เก็บปลาเป็นแบบนี้แหละครับ เออ
หวาวุ่นนะครับ
ไม่ได้หว่านเอามันเอาฮาเอาเฮอย่างเดียวนะครับ นี่ ตอนเก็บก็หวาวุ่นอีก อ่ะ เอา
วางพูดราคาดอกเนี้ย
เอา เอา
ปวดขี้แตก
<laughs>
นี่ดีนะแหเราปลดง่ายอ่ะ
เอา โอ้โห
หน้าแหไม่ต้องกด
ใช้ง่ายใช้คล่องนะครับ
แค่สลัดสลัดก็ออกเลย
เออ
สั่งซื้อได้ที่ไหนพ่อ
เพจต้นคนหว่านแหครับ
เฮ้ยเอา
อืมผู้ติดตามหนึ่งแสนอัพนะครับเพจนี้
ใช่ครับผม
นอกนั้นปลอมหมดนะครับมีเพจเดียวต้นคนหว่านแห
โอ้โห
มาซูมมา
เออ เอามาชมกัน
มามาดูมาดู
ป๊าด อีพ่ออีแม่เขาว่าเด้อ โอ้ยหมานคักหมานแน่ สายสลิงโซ่แดงแผงฤทธิ์นะครับวันนี้คืนนี้
พ่อไม่เคย พ่อไม่ได้เจอแบบนี้นะครับ
โอ้ย
<laughs> เวลาพ่อหวานพ่อไม่เจอแบบนี้นะครับ
ไม่อยากเจอหรอกแบบเนี้ย
มันคนละ
กลัวลากขึ้นไม่ไหว
คนละเลเวลไง
เฮ้ย เอา
ของแท้
แผนกเก็บเก็บครับ อืม
ของแท้ครับ
โอ้โหของแท้ของแท้
เดียว
แห่เขาดีไหม
ดีครับผม
โต้ ไม่ได้โม้นะเนี่ย
โอ้โห
ทำการแสดงให้เห็นเห็นเลย
ดูเลยอ่ะ
โอ้โห นี่ <laughs> นี่ทีเนี้ยเต็มกระแป่งแน่
เต็มกระแป๋งอ่ะดอกเดียวอ่ะ
เออ
อืม
อือหือ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงถึงชอบมากลางคืน
โอ้ เออเป็นไงมากลางคืนเป็นอะไร
ไม่ ไม่ร้อนแล้วก็ปลาแล้วปลาขึ้นด้วยครับ
เออ โอ้ไม่ร้อนปลาก็ขึ้นดีด้วย
ใช่ครับผม
โอ้หวานกลางวันกลัวผิวเสีย
ใช่เดี๋ยวดำไงเดี๋ยวดำเดี๋ยวไม่รอ
เออ เออ
เดี๋ยวไม่รอ
อืม นี่แหละ มนุษย์ค้างคาวครับหากินยามค่ำคืน อืม
ประธานเปิดรอนะครับผม
หมดยัง
ยัง
เอานี่ ล้นเลยครับทีนี้ต้องเทแล้วครับดอกนี้ต้องเทแล้ว
เต็มครับผม
เต็มเลยครับโอ้
นับไม่ถ้วนนะ
เอาละทีนี้ แบบนี้อีกสองสะพานกลับบ้านเลิก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราชมกันนะครับ
ใช่ โอ้โหมาดูครับมาชมมาชม ชมครับผม
ชม
โอ้โห
โอ้ อ้าวครึ่งกล้องแล้วครับครึ่งกล้องแล้วสอง
ครึ่งถังแล้วครับผม
อุ้ยเนาะพี่ศักดิ์ชัยครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวให้พ่อบ้าน
โอ้โหรู้เรื่อง วันนั้น
จัดให้ปลาช่อน
วันนั้นเราหวานตรงไหน
น้ำมันนิ่งๆน้ำมันลงนะครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
เอา จัดไปครับเต้ย สวบเข้าให้โอ้โห ดอกนี้เต็มๆเลย
ลงขนาดนี้ ว้าว
อ่า
หากล่องนี้
มีส่วนไหมมีส่วนไหม ดูดู มีไหม น่าจะมีเอามีเห็นแล้วเห็นแล้วโดดด้วยโดดด้วยโอ้โห
มาแล้วครับโดนแล้ว อุ้ยเอาเรื่อง
อุ้ย สายใหญ่ครับสายใหญ่
โอ้โห
โอ้ย
สายใหญ่สายใหญ่
อือหือ
อะไรใหญ่ซักเกอร์
ซ็อกเกอร์
เอา อย่างน้อยๆโอ้โหเป็นที่น่าพอใจนะครับ
ปลาตัวใหญ่
นาน คลองบางปลาไม่มีปลาจะได้ยังไงล่ะ เออ
ฟ้าพูดอีกแล้ว
มันต้องมีปลาดิครับนี่ไม่ได้โม้คลองบางปลา นี่มาชมกันครับ
คลองบางปลาปลามีบางสะพาน
เฮ้ย
อืม
ไม่ใช่บางสะพาน บางสะพานมันอยู่แถวอ่า
ใช่ไหม
ทางเพชรบุรีป่ะ <laughs> อันนี้มีทุกสะพานนะครับมีมากมีน้อย
มาประธาน เปิดไปเลย
อืม นั่น
นี่สายใหญ่
ไม่พลาดไม่พลาดหมายนี้
ผานี่สายใหญ่
เออครับเลย
มากันว่านประจำ อ่า โอ้ยังไม่เจอครับ
ยกอีก
เดี๋ยวนะ
ไอช่อนเนาะ
โอ้ซักเกอร์ดิ
อ่า
คือไง
<laughs>
อีดูอีดู
เดี๋ยวเราจะเอาปลานิลต้มโค้งก็ได้ครับเออ เออ ปลาตะเพียนเราก็มานะครับปลาตะเพียนเรา อือหือ เนี่ยว้าวุ่นเห็นไหมหวานขึ้นมา
ว้าวุ่นนะครับ
เอ อมันเยอะนะเนาะ เออ นี่ อันนี้ช่อนเปล่าเนี่ย
ไหน
อันนี้อันนี้ปลาปลารถถัง
รถถัง
รถถังฝั่งทน
เออแปลกๆเนาะ
ดูเงี้ยงดูเงี้ยงนี่
อุ้ย อันนี้ทานได้นะครับช็อกเกอร์ ชักเกอร์หรือช็อกเกอร์นะครับเออแล้ว
บางคนก็เอาไปย่างนะ
อีดูดอีดูด
อ่าผัดชาอร่อยมากเลยครับได้ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ ผัดชาก็อร่อย
ปลาตะเพียน
แต่ผม ขี้เกียจหาอุปกรณ์ผมก็โยนเข้ากองไฟจิ้มน้ำจิ้มก็สุดยอดแล้วครับไอ้เรามาชมตัวปลากันก่อนนะครับ ป๊าดอีพออีแม่นั่น
นี่
เรื่อง
เออ สุดยอดครับดอกนี้ได้หลายแต้มอยู่เป็นสิบ ฮะ โดย Toey พ่อบ้านหว่านแหทีมงานต้นคนหว่านแหอีกแล้วครับท่าน
นี่
โอ้โหหมายนี้มัน พลาดยากครับเพราะว่า ยังไงล่ะ เขาน่าจะเป็นสถานที่ชุมนุมของเขาเนาะไปหาฝั่งอีกแล้วนะ เออ นี่ ทีมฝั่งเลยเอาไป Toey ไป ฮึบ ป๊าดเต็มวังอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาชมกันว่ามันโดดไหม ช่วงหน้าฝนเนาะปลามันจะโดดส่วนแห่เลยปุ๊บพับปุ๊บพับเลย แต่วันนี้น้ำลงมันก็จะนอนนอนมานะครับ นั่นมีแต้มอยู่
หนึ่งตัว
มีแต้มอยู่โอ้โหยาวๆปลาอะไรนะ ฮะ
ปลานิลปลานิล
แวบ
ปลานิลยาว
ๆโอ้ปลานิลโอ้โห
ไซส์สวยอยู่นะครับ
ได้มาอีกแล้วสวยอยู่ครับสวยอยู่
ไปเบ้งนะครับ
อ้าว สายปิ้งย่างเหมือนกัน
อีกสองตัวป่ะ
อืม ยังไงไม่พลาดนะครับแห่เขาดีแห่ต้นคนหว่านแห่นะเอ้า
นี่อะไรเนี่ยปลาอะไร
ขอบคุณท่านผู้ชมสามร้อยเจ็ดสิบท่านนะคร
อุ้ยสามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบเลยเหรอ
ับโอ้ย
โอ
อืม
ขอบคุ้ณมากๆเลยนะครับ
ย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ
อะไรเนี่ยปลาอะไรเยอะ
โอ้ยปลานิลครับปลานิลส่วนมากจะเป็นปลานิลนะครับพี่ อ่า อ่ะเอาเดี๋ยวเรามาชมกันดอกนี้ อือหือจ้องแล้วครับจ้องแล้ว วับมาอุ้ย
ทำไมมีไม้วะ
ตรงไหนก็ได้แห่เรามันดีอยู่แล้ว แห่ ไปครับไป สวบเข้าให้โอ้โห สวยงามตามเคย แหสายสลิงโซ่แดงครับใช้
ตึ๊ดตึ๊ดตัดเลยวะ
ง่ายใช้คล่องว่องไวนะครับ
เราดูครับ
อืม
ยังไง
มีไหมมีไหม มีไหมสู้ไหมอ้ามมีแล้วสู้เนี่ยผมเห็นแล้ว
มาว่าโอ้โห
นั่น
ไซส์สวยครับ
จริงๆด้วยจริงๆด้วย
ไซส์สวยครับ
อุ้ยปลาเต้นปลาเต้นข้างหลัง้
โอ ย
เอ้า
เออ
อ้าว
เอา นี่ตะเพียน
ไซส์สวยครับ
โอ้แต่ผมชอบตะเพียนมากเลยเอ้า สวยๆอีกแล้วครับได้มา ห้าหกแต้มนะครับ ดอกนี้ อืมเห็นไหม
ถ้าได้ยี่สิบโลประธานจะโดดอยู่นะ ประธานจะโดดสะพานนั่นแหละ
<laughs> ยี่สิบโลแล้วต้องขี่วนไปวนมาให้ถึงหรือเปล่า <laughs> มากี่มากี่โลกันแล้วเนี่ย
เออทำตัวไหนอะยี่สิบโลอะ
<laughs> อ่าสวัสดีครับสวัสดี
ถามก่อนว่าใครจะทำยี่สิบโล
แม่เอาไปใส่ตู้ไงครับใส่ตู้ปุ๊บเดี๋ยวค่อยเขาค่อยทำพรุ่งนี้
ครับผมหมานครับหมานขอบคุณนะครับ โอ้ขอบคุณมากๆนะครับพี่ที่เข้ามารับชมเนาะอ่า ชมไปเรื่อยๆชมไปพร้อมๆกันนะครับ
ฝากกดให้ด้วยนะครับ
วันนี้ก็ มาหว่านแหโดย เต้ยพ่อบ้านหว่านแหครับทีมงานของต้นคนหว่านแหนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ
เออพ่อตาพูดเข้าท่าเว้ย
เออ มา
เออ
เข้าท่าเว้ย
น่า
สามร้อยกว่าผู้ชมแล้ว
เก็บอีกแล้วอ่า
เป็นโฆษกได้ดี
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ขอมาถ่ายปลาให้ดูใกล้ๆหน่อย
เอ้ามาดูปลากันทีนี้แม่ คนเก็บปลาก็บ่นแล้วอ่าเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะหยุดหว่านวะ เออ อยากกลับบ้านไปหาลูกหาเมียแล้วว่างั้น เออ อยากถามว่าคนอ่าเก็บปลาที่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกรครับ
อ๋อก่อนนะครับวันนี้มากับเต้ยพ่อบ้านหว่านแหเนาะ
จะเรียกว่าประธาน
เออ
ประธานซ่อง
ขาดกล้องนะครับอ่า
ประธานซ่อง
เออผมก็ เป็นตากล้องให้นะครับวันนี้ ก็ทีมงานต้นคนหว่านแหเหมือนกันนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ หวบอุ้ย
แหพัน
อะไรเนี่ยแห่
แหพันซอยครับ
ตั้งใจไม่ตั้งใจมันก็แตกครับ เวลาหว่านแห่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 เขาดีเนาะ เดี๋ยวมาดูตัว
เดี๋ยวมาดูช็อตนี้เป็นไง
อืม คลองบางปลามันต้องมีปลานี่นานนานว่าแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
ของแท้ของแท้เออสุดยอดครับ
ไม่มีค่านะครับ
โอ้โห ไซส์ไซส์สวยงามนะครับวันนี้ มามีแต่ไซส์สวยๆนะครับแต่ว่า มันจะได้มากได้น้อยก็แล้วแต่จังหวะเนาะเออแต่มันมีปลาแน่นอนนะครับ
ถ้าจังหวะล็อกได้ไหมพ่อ
<laughs> สุดยอดถ้าล็อกนี่ต้องอืม
ไหนดู
ทำยังไง อะ
คอมเมนต์
ใช่ไหม
อืม
เป็นไร
เปล่า
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้ก็สามร้อยสิบสี่ท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณนะครับ
อื ม
เดี๋ยวลุ้นดอกสุดท้ายของสะพานนี้ฝั่งโน้นเลย
โอ้โห นะ แต่มันไซส์สวยๆนะครับไซส์เนี่ย
กลางเลยครับ
เออสี่นิ้วสี่นิ้วเลยเนาะวันนี้ใช้แห อะไรเนี่ยลืมสัมภาษณ์เลย
แห ต้นคนหว่านแหครับแปดศอกห้าเซนครับผม
ครับ โอ้แปดศอกห้าเซนเลยนะครับ
นี่นะ
เออแหคัดไซส์นะครับแปดศอกห้าเซนเนาะ เออ แหเขาดีจริงๆเนาะเนี่ยนะ ห้ามบ่นนะ <laughs> มาด้วยกันห้ามบ่น เออเก็บเหนื่อยแล้วเหมือนกันได้ยินนะเมื่อกี้เนี่ยบ่นอยู่น่ะเดี๋ยวมาชมปลา
อันนี้สะพานที่สามของเรานะครับผม
อ่ะสะพานที่สามแล้ว นี่พระรามสามคลองบางปลา เป็นไง
ดูตัวดูตัว
โอ้โห
ครึ่งถังแล้วครับผมครึ่งถังแล้ว
ครึ่งทางแล้ว อุ
ดูตัวดูตัว
้ย
เอาเรื่องไปครับผมไปลุยต่อครับ
จะเอาเท่าไหร่ อ่ะไปไปลุยต่อกันเลยครับไป
เต็มถังนี่แหละ เต็มถังนี่พอ
เต็มถังเลยเหรอวันนี้
ใช่แล้ว
โอ้โหจัดไปครับ
ครับผม ประธาน
อ้าว
โอเคโอเคนี่ก่อนเดี๋ยวทอดแหก่อน
วันนี้ก็เต้ยเพราะว่านหว่านแหของทีมงานต้นคอยหว่านแหนะครับ
ไปไหนน่ะ
มาจัดเองเลย สำหรับค่ำคืนนี้
ไปไหนตลาดทิพย์เหรอ
อืม
ปื้อปื้อ
อ่ะ
ต้องลุย
อดใจรอสักครู่นะครับกำลัง
มันได้ ปลามันได้หลายอยู่ก็เลยยังไม่ได้กลับ
ขึ้นแห่อยู่ จัดเตรียมอุปกรณ์
โอ
ไป
นะ เอามาชมกัน
โอ้มีผักตกเยอะว่ะ
อืม
มีสายสายเบ็ด
เอาได้อยู่ข้ามฟากนี่
ฝั่งนี้
เอาไปเลย จัดไปเต้ยฮึบปุ้ย เอามาลุ้นกันครับดอกนี้
หวาน
มีเปล่า
หวานแบบจุ่มๆ
จุ่มจุ่มอีกแล้วจอมจะฉีกแล้วจุ่มจุ่มเนี่ย เดี๋ยวต้องเพิ่มเอามีครับมี
อุ้ย อะไร
อุ้ย น่าจะตะเพียนเนาะ
ปลาฉลาด
ฉลาดเหรอ
อุ้ยปลาฉลาด
เอา เอาเอา
ตลาดเหรอ
เออ
มีครับมี
ปลาฉลาด
เออปลาฉลาดแต่มาติดแหงง
ปลาฉลาดว่ะ
<laughs> เออนั่น ได้ไหม
อุ้ยตัวใหญ่นะประธานฉลาด
เอา
มีฉลาดด้วยเหรอ
เฮ้ย
มีครับมีครับ
อืม
โอ้ย
เราทีนี้ได้ใหญ่กว่านี้อีก
อืม
ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาเก็บปลาครับ แต่ว่าแห่เขาดี โอ้ยปลาสะพานนี้มันขึ้นยุบยับยุบยับเลยเนาะ แต่มันก็ยังเล็กอยู่ปกติมันจะขึ้นเยอะกว่านี้นะไอ้เวลาปลามันขึ้นนะ
ลอยเต็มสะพานเลย
หว่านลงไปนี่โดดสวนแห่กันตุ่มตามตุ่มตามเลยครับเอ้าเดี๋ยวเรามาชมกันดอกนี้
กลางนี่ดีกว่า
อ้าว ไป ไปไป อู้เอาให้สะใจคนดูดิอุ้ย
ดูครับแต่ละดอก
มันสวยเกินว่านนะ
อันนี้ อันนี้
เออ
มือระดับเทพไม่ใช่มือสมัครเล่นนะเนี่ย
อ๋อ ฮะเทพอีกแล้ว เอา ไป มา ดูดิ หนักไหม
มีเปล่า
ตึงไหม นอนมาไหมนอนมาโอ้โหมีอีกแล้วครับม
อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ี
ปลาช่อนเปล่า
เฮ้ย จะช่อนก็ได้ต้มโค้งโชว์พี่เขาพี่เขาคอมเมนต์มาอยู่
ปลาช่อนเปล่า โอ้ยปลานิลว่ะ
นึกว่ายิง้
โอ
นึกว่าใช้แล้วยิง
<laughs> โอ
นึกว่าปลาช่อน
ทอ้ดทอดทอด
ยเอา
ได้ไหม
ได้อยู่
โอ้โหไซส์ปิ้งย่างครับ
ได้ครับผม เมื่อกี้นึกว่าปลาช่อนโอ้ย
เอ้ยอ่ะก็
โถพี่
ยังดีเลยครับไม่มีพลาด
พี่นึกว่ายิง
ไม่ยิงไม่
เห็นดูยิงมันมันมันมองเห็นกันเลย
<laughs> อ่ะ มีพี่เขามาชมเราหว่านแหอยู่นะครับอ่า
นึกว่าปลาช่อน เมื่อกี้เห็นหัวพุ่งมา
มันตัวใหญ่มันดิ้นแรงนึกว่าปลาช่อนว่างั้น
เก่าแน่นอนแล้ว
ใช่
แต่ถ้าว่า
ได้มาช่อนสบายเลย
พี่นึกว่ายิง
ปลาช่อนเนี่ยมันจะโดดขึ้นมาตามแหเลยนะเออเวลามันโดน เอ้า ได้มาหนึ่งแต้มสวยๆโอ้ย อ่าหนึ่งแต้มมันก็ยังดีที่มันสวย
นี่นะครับ
โอ้ยบิ๊กไหนชมหน่อย
โอ้โห
ป๊าดอีพ่ออีแม่
ใส่สวยๆครับผมอ้าว
หมานคัก
เดี๋ยวใส่เลย
คืนนี้ โอเคครับ ชมปลา
ก็โอเคครับผม
อืม
เดี๋ยวมาสรุปผลงานสะพานนี้นะครับ
อืม
วันนี้ผมก็มากับประธานด้วยนะครับบุตรกรนะครับ
อ่าครับ
ตามมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูปลากัน
ครับผม อ่ะมาดูปลากันดีกว่าเนาะ
นี่ครับผม
โอ้โห
วันนี้ได้อยู่ช่วงสะพานแรกๆนะครับ แต่พอเข้ามาข้างหลังเนี่ยปลาไม่ค่อยขึ้นนะครับ
อืม
วันนี้รูเหมือนน้ำจะน้อยนะครับ
อืม
ไซส์ปลาก็ประมาณนี้ครับผม ไซส์ปลานะครับ
โอ้ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะ
ไซส์ปลาเท่าฝ่ามือ
เออ
เดี๋ยวจบจากนี้ก็เดี๋ยวแบ่งให้บุษกรเอาไปหมดเลยครับไปทำ
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้แม่นะครับ
อืม อ่า
ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ พี่ๆนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ
ครับผม อืม
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมขอบคุณมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา แบ่งปลากันเนาะ
อ่า
เออช่วยกันหากันช่วยกันเอาไปกินหน่อย นะ อืม
ส่วนเราเรานี่ไม่เคยหวงครับปลา
เออ
เอาไปเยอะๆ
เออ
เอาไปเยอะๆเราไม่เคยหวง
อืม เอาไป ใครอยากได้นะครับเจอคลิปนี้ อ่าเจอหน้าตาแบบนี้ชื่อนี้นะครับถ้าไปหว่านแหอยากกินปลานะครับเรียกได้กวักมือเรียกเลยเนาะ เออ อ่ะแบ่งไปแบ่งไป
ไปเลย
เอาไปคั่วนกคั่วนึกอะไรของเขานั่นน่ะอ่ะจัดไป
แกงสับนกแกงสับนก
เออสับนก
คัดไปเลย ตัวที่แบบ
เนาะ
เดี๋ยวเอาปลาตะเพียนแกงสับนกอันนี้เอาไปแล่ทอด
อืม อ่าจัดไปเลย อืม
แล้ววันนี้เราจะไม่เอาปลากลับบ้านนะพ่อ
อ่า
เดี๋ยวกลับไปไม่ได้
ไม่เอาครับไม่เอาครับ อืม
โอ้แบ่งไปครับ
อืม
เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวเอาแวะไปให้แม่
อืม
ใช่ เอาไปให้พอกิน
เอาไป
ไม่ต้องหวงหรอก
ให้มันอยู่หลายวัน
เอาไปครึ่งนึง
หมดแล้วก็สะกิด
เอาไปครึ่งนึงเลยก็ได้
เฮ้ย เต้ยหมดแล้วเว้ยออกหมาย
เดี๋ยวแม่กูไม่ได้นอน
<laughs>